สวัสดีครับนักเรียนครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง คลิปน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเราจะทำแบบฝึกหัดชุดที่เหลือกันนะครับ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โจทย์ข้อที่ สิบสาม แล้วใช่ไหมเมื่อวานเราทำข้อ สิบสาม กันใช่ไหมครับ ไม่ไม่ใช่เมื่อวานดิเอ่อคลิปที่แล้วเราทำถึงข้อ สิบสาม นะครับ โอเค ไปที่ข้อ สิบสี่ ต่อเลยครับ มา ข้อ สิบสี่ โอ้ยสบายครับ ชุดของพหุนาม ชุดของพหุนาม รูปแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย อ่า มาแล้วนะครับ ทีนี้ อ่ามันมีตัวส่วน มันมีตัวส่วนเป็นพจน์เดียว ถ้าเป็นพหุนามแล้วตัวส่วนเป็นพจน์เดียว เราก็สามารถจัดรูปได้นะฮะ อ่าก็คือเราจะจัดรูปเป็นตัวนี้ โทษที a n มีค่าเท่ากับ ก็คือข้างบนเนี่ยแยกพจน์ออกมาเลย อ่า ได้นะฮะ ก็อย่างนี้ก็ได้ บวกกับ สาม ส่วน n กำลังสอง หรือไม่ก็จำได้ปะก็คือครูจะให้ตัวข้างบนหรือตัวเศษเนี่ยดึงตัวร่วม n กำลังสองมาแล้วก็ตัดกับข้างล่าง นี่ก็เหมือนกัน รูปแบบก็ออกมาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทำวิธีไหนก็ได้นะ แต่ว่าในข้อนี้ในตอนนี้เดี๋ยวครูขอทำวิธีตรงนี้ก่อนนะครับทำแบบนี้แล้วกัน โอเค ส่วน n กำลังสองตัวนี้ไป เสร็จละ อ่ะ เราจัดรูปพจน์ an ได้แล้วนะปะต่อไปเรามา take limit กันครับ limit n เข้าใกล้ infinity นะครับของ an เท่ากับ limit n เข้าใกล้ infinity an เราปรับรูปแล้ว สี่ ลบด้วย สอง ส่วน n นะครับ บวกกับ สาม ส่วน n กำลังสองนะครับ โอเค เลขสี่ อ่า ลิมิตเข้าไปลุยแล้วนะ ก็คือลิมิตเข้าใกล้ค่าเลขสี่ก็เท่ากับเลขสี่เหมือนเดิม ลิมิตเข้าใกล้ สอง ส่วน n ก็ศูนย์นะครับ ลิมิตเข้าใกล้ สาม ส่วน n กำลังสองก็ศูนย์เพราะฉะนั้นเรียบร้อยเนาะ หาค่าได้ ลิมิตตัวนี้หาค่าได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an มีค่าเท่ากับ สี่ลบศูนย์ลบศูนย์ก็คือ สี่ นั่นเอง โอเคไหมได้เนาะ ข้อ สิบสี่ ได้แล้วนะครับ โอเค ไปครับ ไปต่อข้อ สิบห้า นะฮะ ข้อ สิบห้า ข้อ สิบห้า เป็นพหุนามเหมือนเดิมนะครับ เราฝึกกันหน่อยนะ พหุนามก็คือตัวนี้เราจัดรูปเหมือนเดิมนะครับ an เท่ากับ แต่ทีนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง สไตล์เดิมเลย ก็คือตัวส่วนตัวข้างล่างนะครับ ตัวข้างล่างทำไมเอ่ย ตัวข้างล่างมีด้วยกันสองพจน์ใช่ไหมดึงตัวร่วม เราต้องดึงตัวร่วม ต้องดึงตัวร่วมทั้งเศษและส่วนนะครับ แล้วครูบอกไว้แล้วเนาะ ยังไงเอ่ย ตัวเศษให้เราพิจารณาตัวนี้ อ๋อ n ยกกำลังสองเป็นดีกรีสูงสุด นี่ n กำลังสองเป็นดีกรีสูงสุด ถ้าเราใช้วิธีลัด เอ้ย ลองใช้วิธีลัดดูก็คือมันเป็นกรณีที่ว่า n กำลังเท่าส่วน n กำลังเท่าใช่ไหม มันก็ออกจะเป็นรูปของอะไร สาม ส่วนด้วยลบห้านั่นเอง ถูกไหมอ่า เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำโดยละเอียดกันนะครับ ก็คือเราก็ต้องดึง n กำลังสองนั่นแหละที่เราตะไว้ก็คือนี้หนึ่งส่วน n กำลังสองโอเคนะ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ข้างล่างเราก็ต้องดึงด้วย n กำลังสองเช่นเดียวกันกลายเป็น สิบ ส่วนด้วย n กำลังสองลบกับเลขห้าโอเคปะครับ จากนั้นจากนั้นเราก็ตัดที่ n กำลังสองเราก็ตัดได้ตัดรูปได้ เพราะฉะนั้นพจน์ an ก็คือเหลือแค่ตรงนี้ใช่ปะไป take limit กันครับ limit อ่า n เข้าใกล้ infinity ของ an เท่ากับเราก็เขียนไปลิมิต n เข้าใกล้อนันต์หรือเข้าใกล้ infinity นะครับของ ทีนี้เอามาให้หมดเลยพจน์ an ที่เหลือสามลบหนึ่งส่วน n กำลังสองนะครับส่วนด้วยสิบส่วน n กำลังสองลบด้วยเลขห้าอ่าดึง n กำลังสองมาใช่ไหมโอเค เลขสามก็ได้เลขสาม take ต่อไป take ที่แต่ละตัวเลยมีสี่ตัวเลยนะพูดถึงข้างบนสองตัวข้างล่างสองตัวเอาลิมิตเข้าไปชาร์จหมดเลยทุกตัวเลยข้างบนสองตัวก็ตัวแรกตัวที่สองข้างล่างตัวส่วนก็ตัวแรกตัวที่สองเช่นเดียวกันนะครับในการ take ลิมิตตัวนี้ได้ศูนย์นะครับตัวนี้เป็นศูนย์ตัวนี้ได้ห้าเหมือนเดิมนะสังเกตนะครับครูจะวงเครื่องหมายด้วยนะฮะเออเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือสามลบศูนย์ ส่วนด้วยศูนย์ลบห้ามันก็คือสามส่วนลบห้าถูกไหมก็จัดลบขึ้นมาข้างบนได้นะครับกลายเป็นลิมิตตัวนี้นั่นเองอืม ของ an อ่ะโอเคได้เท่ากับลบสามส่วนห้าลิมิตหาค่าได้ไหมหาค่าได้นะครับได้ตัวนี้ได้ก็สามส่วนห้าถ้าได้เท่ากับลบสามส่วนห้าเออโทษทีโทษทีโอเคได้นะไป เดินทางต่อไปที่ข้อต่อไปครับข้อต่อไปอุ๊ย พวกเราดูที่โจทย์ข้อนี้ดูแปลกๆไหมอืม ดูมันแปลกๆเนาะโอเคทีนี้เวลาเราคิดนะครับการ take ลิมิตเข้าไปปรากฏว่ามันเป็นอะไรเอ่ย จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกครับก็คือ ครูจะให้ดูตรงที่ว่าทำยังไงดีว่าก็ take ลิมิตไปอ่ะ an จัดรูปก่อนก็ได้มาจัดรูปก่อนก็ได้ครับหนึ่งส่วน n ก็ยังเป็นหนึ่งส่วน n อยู่แต่ว่าข้างล่างต้องดึง n ออกมาฮะกลายเป็นหนึ่งส่วน n ส่วนด้วยไอ้พจน์ที่สองนี่นะดึง n ออกมากลายเป็นหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วน n อ่ะดูเฉพาะพจน์ที่สองตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ตัดตัดอ้าวละเราก็จะได้เท่ากับ an พจน์ทั่วไปที่เราจัดก็คือหนึ่งส่วน n ลบด้วยข้างบนครับหนึ่งส่วน n เหมือนกันข้างล่างให้เขียนวงเล็บไว้หนึ่งบวกหนึ่งส่วน n อ่ะแล้วเรามา take ลิมิตกันนะครับลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เนี่ยอ๋อลิมิตลืมลืมลืมเขียนก่อนลิมิต n เข้าใกล้ infinity นะครับของหนึ่งส่วน n ลบด้วยอันนี้หนึ่งส่วน n ย่อยเข้าไป พจน์นี้ก็เป็น หนึ่งบวกหนึ่งส่วน n อ่ะ จากนั้นเอา เอาลิมิตเข้าไปเช็คนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะเอาลิมิตเข้าไป take นะครับได้ตัวนี้เป็นศูนย์ตัวนี้เป็นศูนย์ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนี้เป็นศูนย์โอเคไหมก็จะกลายเป็น เท่ากับศูนย์นะฮะลบด้วยศูนย์ส่วนหนึ่ง บวกศูนย์อ่า ก็มีค่าเท่าไหร่พวกเรา ไอ้ตัวนี้กันศูนย์ส่วนหนึ่งก็เป็นศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ซึ่งศูนย์ลบศูนย์ก็คือเลขศูนย์นั่นเองได้แล้วครับจบ อืมได้ตัวนี้นะครับ ทีนี้ทีนี้มันจะมีวิธีตรงนี้ก็ตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าบางคนคิดแบบเร็วคิดแบบวิธีลัดนะครับ คุณดูแล้วปุ๊บปรากฏว่าแทนแทนไปง่ายๆก่อนเนี่ย แทนค่ามองง่ายๆก่อนมันกลายเป็นศูนย์ลบศูนย์ จำนะครับ มันไม่ใช่ infinity ลบ infinity นะฮะ ไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็น infinity ลบ infinity ครูบอกไปแล้วนะ ถ้าเป็น infinity ลบ infinity เราจะเรียกว่าเป็น indeterminate form นะครับ แต่ทีนี้ทีนี้ศูนย์ลบศูนย์ถือว่าไม่ใช่ indeterminate form มันก็เป็นค่าศูนย์อยู่ดีนะครับ ตอบได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น indeterminate form หรือว่า infinity ลบ infinity แล้วเนี่ย ต้องทำต่อนะครับ ยังสรุปไม่ได้นั่นเอง คุณต้องทำต่อนะครับ โอเคไหมได้นะ อย่างนี้นะ โอเค อ่ะ ต่อนะครับ อ่า ข้อนี้ก็เลยสรุปได้ว่าตอบศูนย์นั่นเอง ไป เดินทางต่อไปที่ข้อต่อไป ข้อ สิบเจ็ด ครับ ข้อ สิบเจ็ด เป็น exponential เอ้ย เราฝึกกันมาแล้ว เราฝึกกันมาแล้ว exponential แต่ว่าเราต้องจัดรูปกันก่อนนะ a n มีค่าเท่ากับ อ่ะ ทวนฮะ สามกำลัง n บวกหนึ่ง สมบัติและยกกำลังก็คือ สามกำลัง n คูณกับ สามกำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นครูจะมองเป็น สาม คูณกับ สาม ยกกำลัง n นะครับ โอเคไหมได้นะครับ ต้องฝึกตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันคือ สาม คูณกับ สาม ยกกำลัง n ส่วนด้วย ห้า คูณกับ ห้า ยกกำลัง n โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นมันคือ สาม ส่วน ห้า นี้มันคูณกันหมดเลย มันคูณหารกันหมดเลย เพราะฉะนั้นสามารถจัดรูปเป็นอย่างนี้ได้ คูณกับ สาม ส่วน ห้า เช่นเดียวกัน และทั้งหมดยกกำลัง n ให้มันคุ้นเคยไงฮะ นี่ จากนั้นไล่ต่อ เอาละ ลิมิตจบละ เราจัดรูปได้โอเคละ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ a n มีค่าเท่ากับ take limit ไป อ่ะ take เข้าไปก็คือครูจะต้องมองเป็นเท่าไหร่นะ อ่ะ ดึง สาม ส่วนห้ามาข้างนอกครับ ตรงนี้ก็เป็น สาม ส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลัง n ซึ่ง เราคุยกันแล้วนะครับ สาม ส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลัง n ตัวเนี้ย ปรากฏว่าเป็นเลข exponential ใช่ไหม exponential function นั่นแหละ ตัวฐานเป็นไงครับ เป็นเศษส่วนแท้ อ่า สรุปไปแล้วนะ ฐานเป็นเศษส่วนแท้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ มีค่าเป็นศูนย์ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือ สาม ส่วนห้า คูณกับศูนย์ อ่ะ ครูเขียนหน่อยก็ได้ สาม ส่วนห้า คูณด้วยเลขศูนย์ เพราะนั้นตอบเท่ากับศูนย์นั่นเอง ลิมิตหาค่าได้ครับ มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง ลิมิตมีค่าเท่ากับศูนย์ โอเคไหมได้นะครับ หาค่าได้เพราะไอ้ตัวนี้มีค่าอะไรนะ เป็นเขาเรียกเศษส่วนแท้นะครับ เป็นค่าอะไรนะ r มันน้อยกว่าหนึ่งนั่นเอง ค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่าหนึ่งนะครับ อ่ะไม่ต้องเขียนเหตุผลละ เราก็ลุยไปอย่างนี้เลย ละในฐานที่เข้าใจได้นะครับ ไปต่อเลยนะครับ เอ๊ะ ข้อสิบแปดบ้าง ข้อสิบแปดฮะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมขยายให้ โอเค มาดูข้อสิบแปด ข้อสิบแปด อ่ะ มาแปลงกันต่อ a n เท่ากับ ถ้าเกิดเราเจอเลขชี้กำลังที่เป็น n บวกหนึ่งบวกสองบวกสามอะไรพวกเนี้ย ปัดขึ้นมาด้วยมันคือสามคูณกับสามกำลัง n ส่วนด้วยสามกำลัง n โอเคไหมฮะ อ้าวชัดเจนดิสามกำลัง n กับสามกำลัง n ตัดกันได้เพราะฉะนั้นพจน์ทั่วไปหรือ an มีค่าเป็นเลขสามโอ้โหจบเลยครับยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an เท่ากับลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an ก็คือเลขสามใส่เลขสามไปก็เลยตอบได้ละเป็นเลขสามนั่นเองอ่าจบเสร็จเคลียร์ง่ายมากนะครับทีนี้เดี๋ยวครูข้อนี้นะครูขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงก่อน นะครับเพิ่มเติมโจทย์นิดนึงก่อนอ่ะโจทย์เพิ่มเติม ละในฐานที่เข้าใจไว้นะครับมาเพื่อเพิ่มความเข้าใจขึ้นมาได้นะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเขากำหนดให้ an มีค่าเท่ากับ อืมเป็นเลขอย่างนี้ดีกว่าเอ่อ เจ็ดอ่ายกกำลัง n บวกสอง ส่วนด้วยห้ายกกำลัง n ลบหนึ่งไอ้ประมาณอย่างนี้ถามว่าตอบเท่าไหร่อ่าเรามาจัดรูปกันก่อน an มีค่าเท่ากับไปฝึกกันด้วยนะครับคือเจ็ดกำลัง n คูณกับเจ็ดกำลังสองใช่ไหมสี่สิบเก้าคูณด้วยเจ็ดกำลัง n นะครับ ส่วนด้วยหนึ่งส่วนห้านะฮะคูณกับ ห้ายกกำลัง n โอเคป่ะเพราะฉะนั้นพจน์ทั่วไปของเราก็เลยจัดรูปได้ว่าเป็นสี่สิบเก้าส่วนหนึ่งส่วนห้าเออคูณกับเจ็ดส่วนห้าทั้งหมดยกกำลัง n โอเคไหมทีนี้มา take ลิมิตกันครับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของเอ่อสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าส่วนที่หนึ่งส่วนห้าแสดงว่าคุณต้องตบหนึ่งส่วนห้าขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเศษส่วนเขาเรียกเศษซ้อนอ่ะเออก็จะกลายเป็นสี่สิบเก้าคูณกับห้านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันได้เท่าไหร่ก็ปล่อยไปนะครับแล้วก็คูณด้วยเจ็ดส่วนห้า ทั้งหมดกำลัง n อ่ะทีนี้เรามาสรุปกันเจ็ดส่วนห้าทั้งหมดกำลัง n ปรากฏว่าตรงนี้เป็น exponential ที่เราคุยกันเหมือนเดิมนะครับเจ็ดส่วนห้า ไม่ใช่เศษส่วนแท้นะครับเจ็ดส่วนห้าเป็นค่าที่มากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นไปไหนฮะ หาค่าไม่ได้ครับสรุปว่าไปเป็น infinity นั่นเองนะครับในเมื่อเป็น infinity แล้วคูณกับตัวเลขตรงนี้ปรากฏว่าเป็นไงมันก็ยังเป็นเลขที่ไม่สามารถสรุปได้คือเป็นเลขที่มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าไม่มีลิมิตนั่นเองเดี๋ยวครูขอเขียนตรงนี้นะเพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้นี้ไม่เกี่ยวนะเฉพาะโจทย์ตรงนี้ก็คือสรุปได้ว่าลิมิตนะครับ n เข้าใกล้ infinity ของ an ตรงนี้หาค่าไม่ได้ไม่มีลิมิตนั่นเอง ไม่มีลิมิตอ่าเพราะ เอ๊ะเหมือนจะลืมอะไรอ๋อสระ a หาค่าไม่ได้ ถ้าเราสรุปเป็น infinity แล้วเนี่ยแสดงว่าให้สรุปไปเลยว่าหาค่าไม่ได้ด้วยนะครับโอเคไหมมองเป็นนะครับรูปแบบตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็น exponential เนี่ยอืมก็คือครูจะพูดบ่อยว่าเป็น exponential ก็คือหมายถึงฟังก์ชัน exponential คือมีเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรนะครับเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรเพราะฉะนั้นเวลาเราพิจารณาค่าพจน์ทั่วไป แล้วก็ค่าลำดับอนันต์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเนี่ยให้เช็คตามที่เรามีข้อกำหนดไว้นะครับ อยู่ในคลิปที่แล้วนะเออนะครับโอเคปะ ได้แล้วนะ ไปข้อต่อไปนะครับ ข้อ สิบแปด ไปแล้วใช่ไหมข้อ สิบเก้าฮะข้อ สิบเก้า อืม หุย อะไรอ่ะเรามาจัดรูปกันดีกว่ามา ดูมันเพี้ยนๆเนาะ a n a ก็คือสี่คูณกับสองกำลัง n ไปฝึกนะครับสองกำลัง n บวกสองเนี่ยมันก็คือสี่คูณสองกำลัง n บวกกับสามยกกำลัง n ส่วนด้วยอุ๊ย หนึ่งส่วนสามคูณกับสามยกกำลัง n นะฮะอ่ะโอเคทีนี้เหมือนเดิมครับระหว่างสองกำลัง n กับสามกำลัง n นะครับจำได้ป่ะถ้าเป็นพหุนามเนี่ยครูจะบอกว่าให้ยึดหลักพหุนามที่มีดีกรีมากสุดถูกป่ะคือ n ยกกำลังตัวเยอะแล้วก็ดึงตัวร่วมอันนี้เราก็ต้องมาดึงตัวร่วมเหมือนกันนะแต่ปรากฏว่ายังไงเอ่ย ตัวระหว่างสองเรายึดหลักตรงที่ว่าสองกำลัง n กับสามกำลัง n ใครมากกว่ากันปรากฏว่าสามกำลัง n มากกว่านะครับเดี๋ยวเราดึงสามกำลัง n ออกมาดีกว่านะครับ โอเค เราต้องดึงสามกำลัง n นะดึงออกมาปุ๊บจะพบว่านี่คือสี่คูณกับสองกำลัง n ส่วนด้วยสามกำลัง n บวกกับสามกำลัง n ส่วนด้วยสามกำลัง n จำได้ไหมการดึงตัวร่วมคือแต่ละพจน์ ถูกหารด้วยตัวร่วมที่ดึงออกไปนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งส่วนสามอยู่เหมือนเดิมแล้วก็คูณกับสามยกกำลัง n เนื่องจากมีพจน์พจน์เดียวเนาะโอเคปรากฏว่าสามกำลัง n ตัดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นพจน์ทั่วไปของครูก็เลยจัดรูปได้ว่า an มีค่าเท่ากับ สี่คูณกับสองส่วนสามทั้งหมดกำลัง n โอเคบวกกับเอาหนึ่งนี่เห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งส่วนสามนะครับเดี๋ยวตบสามตัวนี้ขึ้นมาคูณสี่เป็นสิบสองไปเลยดีกว่านะเพราะฉะนั้นปะลุยละ take limit กันครับลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an มีค่าเท่ากับอ่ะลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ สิบสองและเธอคูณกับสองส่วนสามทั้งหมดกำลัง n บวกกับ อันนี้กลายเป็นเลขสามอ่ะเช็คขึ้นไปตบขึ้นไปแต่ละตัวพจน์มันแยกนะเป็นเลขสามไปนะครับโอเคฮะ take limit ครับปรากฏว่าไงต่อ ไอ้นี้มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ที่เราคุยกันไว้เหมือนเดิมนะครับ exponential เพราะฉะนั้นศูนย์บวกสาม คำตอบได้แล้วฮะเอ้ยลืมไปเว้ยตัวนี้เราก็วงไปด้วยเนาะเป็นเลขสามโอเคคำตอบออกมาก็คือได้สามนั่นเองเห็นไหมลิมิตตัวนี้ take ไป take มาปรากฏว่ามีค่าเท่ากับสามนะครับได้เรียบร้อยละ อ่ะนี่คือรูปแบบ exponential ถ้าเกิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นเศษส่วนแต่ไม่ใช่เศษส่วนของพหุนามนะเป็นลักษณะโจทย์ข้อสิบเก้าเนี่ยเศษส่วนของ exponential เนี่ยดึงไปก็จะได้ตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคได้แล้วครับไป ข้อต่อไปข้อ ยี่สิบ ซึ่งวันนี้ต้องจบเร็วแน่เลยเอ่อคลิปชุดนี้น่าจะเหลือไอ้น่าจะน้อยนะครับ น่าจะเวลาน้อยเนาะเท่าที่ดูแล้วโอเค โจทย์มีแค่นี้เองโอเค เราจะได้จบเรื่องนี้กันเรื่องลิมิตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปขึ้นเรื่องอนุกรมอนันต์กันต่อนะครับ อ่าเหมือนเดิมครับ จัดรูป a n เป็นพหุนามตัวนี้ a a a ดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วม ดึง n กำลังสองมาจากข้างบนกลายเป็นหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วน n กำลังสองนะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย สี่ n อยู่อ่ะแล้วจากนั้น เอ๊ะ square root n กำลังสองดึงออกมานอกวงเล็บพวกเรา มันต้องได้อะไรฮะ ค่าสมบูรณ์นะครับ ค่าสมบูรณ์นะฮะ อย่าลืมนะครับ อันนี้เตือนใจกันเลยนะฮะ เป็นค่าสมบูรณ์นะ โอเค อ่ะ นะครับ เรามีหลักอย่างนี้อยู่ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยกังวลนิดนึง ไม่ไม่ต้องกังวลนิดนึง ตรงไหนเอ่ย ตรงที่ว่าเรื่องลำดับนะครับ เราเป็นเป็นฟังก์ชัน คุณเน้นไว้แต่คลิปแรกละลำดับถือเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ลำดับเนี่ย n จะกลายเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้น เฮ้ยจำนวนเต็มบวกแสดงว่าค่าสมบูรณ์ออกมาแล้ว ยังไงก็แล้วแต่มันคือค่า n เฉยๆ ได้เลยนะครับ คือไม่ต้องกังวลว่ามันจะติดค่าลบไง ไม่ต้องกังวลว่าติดค่าลบไง เพราะว่าค่า n ที่ว่านี้เป็นจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น n เฉยๆ ดังนั้นฉันก็ตัดเลยสิ อ่า ตัดได้เลยนะครับ ได้ละ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ an ก็เลยมีค่าเท่ากับ square root หนึ่งลบหนึ่งส่วน n กำลังสองทั้งหมดส่วนด้วยเลขสี่ เยี่ยม take limit ครับ จบ n เข้าใกล้ infinity ของ an มีค่าเท่ากับ limit n เข้าใกล้ infinity นะครับ ของ square root หนึ่งลบหนึ่งส่วน n กำลังสองส่วนด้วยเลขสี่ take ได้หมดจำได้ป่ะ ลิมิตเข้าไป take ได้หมดได้เลขหนึ่งฮะ ได้เลขศูนย์ครับ ได้เลขสี่ครับ ที่วงไว้อย่างเงี้ย คือลิมิตเข้าไป take ตัวนี้ take พจน์นี้แล้วก็ take เลขสี่ได้เลยนะครับสามตัว ลิมิตเป็นการพิจารณาไม่ใช่ตัวดำเนินการนะฮะ ก็กลายเป็น square root หนึ่งส่วนด้วยสี่ตอบครับหนึ่งส่วนสี่ลิมิตหาค่าได้ก็คือได้เท่ากับหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับ โอเค จบเสร็จ ไปต่อที่ข้อ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ อันนี้เข้าใจนะอย่าลืมนะเรื่องเรื่องค่าสมบูรณ์ตรงนี้นะครับ ระวังด้วยนะฮะไปข้อต่อไปข้อ ยี่สิบเอ็ด ครับ อือหือ ดูพจน์ทั่วไปแล้วเล่นงานเยอะเลย หนักเลย โอเค เอ่อโอคิดดีๆดิ ถ้าคิดวิธีลัดนะ เรามาคิดวิธีลัดก่อนไหมมาลองดูเนาะ ถ้าคิดวิธีลัดนะคุณจะบอกงี้นะครับ ให้เรามองแค่ตรงนี้เลย นี่ แล้วก็มองข้างล่างก็มองแค่ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ ปรากฏว่าเวลาเราคิดวิธีลัดปุ๊บ มันจะออกมาได้เท่ากับ square root สี่ n กำลังสอง มองแค่นี้เนี่ย เพราะว่าพจน์ที่เหลือนี่คือพจน์ที่ n กำลังน้อยนะครับ สอง n บวกกับรากที่สามของ n กำลังสาม ซึ่งรากที่สามของ n กำลังสามออกมาเป็นค่าเดียว สอง n absolute ด้วยแล้วก็ สอง n บวก n ใช่ไหมมันก็คือ สอง n ส่วนด้วย สาม n ตัดตัดได้สองส่วนสามเห็นไหมกรณีเท่าส่วนเท่านี่คือวิธีลัดของเรานะนี่คือวิธีลัดของเรานะครับเป็นกรณีเท่าส่วนเท่านะฮะ ได้ละ แต่ว่าเดี๋ยวเราแสดงวิธีทำกันอ่าเรามาแสดงวิธีทำกันดูซิว่ามันได้สองส่วนสามยังไงนะครับ จัดรูป an กันเถอะนะฮะ ตัวข้างบนมาช่วยกันดึงนี่ก่อนเถอะ n กำลังสองเนาะก็จะกลายเป็นสี่ลบหนึ่งส่วน n กำลังสองปิดวงเล็บ จบเสร็จเคลียร์ ข้างล่างครับตัวส่วนข้างล่าง สอง n ยังเก็บไว้เหมือนเดิมบวกกับไอ้ตัวนี้ดึง n กำลังสามออกมาเนื่องจากมันรากที่สามด้วยเธอ n กำลังสาม ไอ้รากที่สามดึง n กำลังสามมากลายเป็นหนึ่งบวกด้วยสองส่วนด้วย n ยกกำลังสาม อ่าโอเค จัดรูปจัดรูปนิดนึง n กำลังสองดึงออกจากวงเล็บไม่ใช่ดึงจากวงเล็บดึงออกจาก square root สิโทษทีกลายเป็นค่าสัมบูรณ์นะครับเฉพาะกำลังสองนะและใน root เหลือแค่ไอ้เฉพาะรากที่สองนะ ลบด้วยหนึ่งส่วน n กำลังสอง ส่วนด้วย สอง n นะครับบวกกับอ่ะ n กำลังสาม ถอดรากที่สามออกมามันก็ได้ n ค่าเดียวนะฮะ ได้ n ค่าเดียวแล้วก็ยังเขียนว่าเป็นรากที่สามของหนึ่งบวกกับสองส่วน n กำลังสามอยู่โอเค พวกเราสังเกตนะครับรากที่สามดึงออกมาแล้วไม่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์นะครับเพราะว่ารากที่สามสามารถเป็นลบได้นั่นเองแต่ถ้ารากเลขคู่เนี่ยแล้วข้างในยกกำลังคู่เนี่ยดึงออกมาแล้วเนี่ย มันต้องใส่ค่าสมบูรณ์เสมอนะเออสังเกตตรงนี้ดีๆด้วยนะครับปะต่อเพราะฉะนั้นจัดรูป an หรือพจน์ทั่วไปของเราก็ได้เท่ากับ absolute n ส่วนด้วย square root เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ กูดูก่อนนะเรา take limit ได้เลยนี่หว่าเออเราเราจัดรูปจบแล้วนี่โอเคได้ละได้ละได้ละ ข้างล่างยังไม่ต้องดึงตัวร่วมก็ได้ครับมา take limit เลยดีกว่า limit n เข้าใกล้ infinity ของ an ก็มีค่าเท่ากับ limit อ่ะ n เข้าใกล้ infinity ของใส่วงเล็บใหญ่นิดนึงทางจะเรื่องมากอยู่พอสมควรค่าสมบูรณ์ของ n จริงๆเขียนเป็น n เฉยๆได้ละนะครับแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราละในฐานที่เข้าใจเราตัดได้เลยนะครับ สี่ลบหนึ่งส่วน n กำลังสองเดี๋ยว take limit แต่ละพจน์แต่ละพจน์แต่ละพจน์กัน สอง n บวก n คูณรากที่สามนะครับของหนึ่งบวกกับสองส่วน n กำลังสามโอเคปะ take limit ที่ตัวนี้ครับได้สี่ take limit ตัวนี้เป็นศูนย์ take limit ตัวนี้เป็นหนึ่ง take limit ตัวนี้เป็นสอง โอเคปะครับ ทีนี้ยังไม่จบนะ มีค่าเท่ากับลิมิตอยู่ฮะเรายังไม่จบไงมันต้องจัดรูปต่ออีกนิดนึงรูปแบบตรงนี้นะครับ absolute n อ่าคูณกับรากที่สองของสี่นะครับส่วนด้วย สอง n บวกกับ n นั่นเองเพราะว่ารากที่สามของหนึ่งมันก็คือเลขหนึ่งนั่นเองได้ละ โอเคเราก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย อึ๊บ ตัวนี้บวกกันข้างล่างเป็นเท่าไหร่ สาม เอ็น ใช่ไหมฮะ ลิมิตอ่ะเติมต่อนิดนึงลิมิต ของ ค่าสมบูรณ์ของ n คูณกับเลขสองถอดมาเลยเป็นเลขสองแล้วนะส่วนด้วย สาม เอ็น โอเคทีนี้อ่า ก่อนจะ take ลิมิตเราดูดิเราตัดได้ป่ะอ๋อตัดได้ อ่าตัดได้นะครับ n ไม่เอค่าสมบูรณ์ n บอกไปแล้วนะตัดได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นค่าบวกแน่นอนอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็ได้เลขสอง take ไปต่อจากนั้นก็ได้เลขสองกับเลขสามข้างบนข้างล่างจบครับเพราะฉะนั้นเรียบร้อยลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an จึงมีค่าเท่ากับสองส่วนสามเช็คซิกับวิธีลัดของเราเออตรงด้วยถูกต้องพอดีเลยเห็นไหมได้เรียบร้อยเป็นสองส่วนสามนะครับอ่ะถ้าโจทย์มันเยอะก็ค่อยๆถอดค่อยๆถอดทีละตัวทีละตัวแล้ว take ลิมิตเข้าไปลิมิตคือการพิจารณานะครับแต่ละพจน์แต่ละพจน์แต่ละพจน์นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับที่เน้นไปโอเคมาต่อ ได้แล้วนะไปต่อนะครับที่ข้อยี่สิบสอง อ่ะ ได้ยินเสียงข้างนอกนิดนึงนะเสียงข้างนอกเสียงดังมีทั้งหมาเห่าแล้วก็การเขาก่อสร้างแถวหอครูก่อสร้างอยู่พอดีเลยนะครับ โอเคมาดูที่ข้อยี่สิบสองข้อสุดท้ายละโอเคมา อุ้ย เป็นเป็นอะไรวะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยดูยากใช่ไหมเพราะฉะนั้น เอ เอ็น ที่ว่าเราดูยากปุ๊บเนี่ยเราควรจะทำยังไงฮะเราควรจะเขาเรียกว่า เขียนลำดับมาเลยดีกว่าเขียนลำดับมาเลยดีกว่าอ่าลำดับคือ ถ้าไปไหนไม่รอดให้เราใช้คำว่าเขียนลำดับมาเช็คเลยนะครับปรากฏว่าครูเคยบอกไปแล้วยังว่าลบหนึ่งยกกำลัง n อ่าถ้าลบหนึ่งยกกำลัง n แสดงว่าพจน์คี่จะเป็นลบเออ แล้วมันคูณกับดูดีๆดิ เอ เอ็น เนี่ยจัดรูปดีๆมันคือลบหนึ่งกำลัง n ใช่ไหม คูณกับหนึ่งส่วน n อ่างั้นแสดงว่าแต่ละพจน์มันมีหนึ่งส่วน n ได้พจน์แรกก็หนึ่งส่วนหนึ่ง พจน์ที่สองก็หนึ่งส่วนสองยังไม่จบนะพจน์ที่สาม หนึ่งส่วนสามพจน์ที่สี่ก็หนึ่งส่วนสี่แล้วก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมพจน์คี่เป็นลบเรามาเช็คตรงนี้ต่อพจน์คี่เป็นลบเป็นลบอันนี้ก็ต้องเป็นลบหนึ่งส่วนห้านั่นเองโอเคเป็นอย่างนี้แล้วไปไหนครับมองออกปะ เออข้างบนคงที่ข้างล่างมากขึ้นเรื่อยๆคำพูดนี้ไม่ได้พูดนานละเพียงแต่ว่ามันเป็นพจน์ซิกแซกด้วยพจน์สลับสลับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะฮะถ้าพิจารณาสักเล็กน้อยในการเขียนกราฟแน่เราจะพบว่าอันนี้ n เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับสองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่พจน์ที่ห้าพจน์ที่หกพจน์ที่เจ็ดพจน์ที่แปดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะพบว่าอันนี้เป็นลบหนึ่ง อันนี้ครึ่งหนึ่งละหนึ่งสองอันนี้ลงมานี่ละอันนี้ลงมานี่ละมันยังไงเอ่ยมันน้อยลงแล้วก็ซิกแซกเออไม่เห็นตรงกับพจน์เลยวะประมาณนี้มันก็จะเป็นงี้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 ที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 ลงมาเรื่อยๆเข้าใกล้เลขอะไรครับเข้าใกล้แกน x หรือ y เท่ากับศูนย์หรือ a n เท่ากับศูนย์นั่นแหละครับเออ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้พิจารณาจากลำดับได้เลยนะครับลิมิต n เข้า infinity ของ a n มีค่าเท่ากับศูนย์ได้เลยอ่าบอกไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแสดงวิธีทำปุ๊บเนี่ยเราไม่มีเหตุผลอะไรใช่ไหมเราบอกเขายากใช่ไหม เนื่องจากเราพิจารณาจากลำดับให้เขียนตัวลำดับตรงนี้มาให้เราดูนะครับให้ครูดูด้วยแล้วก็สรุปว่าลิมิต n เข้า infinity ของ a n เนี่ยมีค่าเข้าใกล้ศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง นะครับโอเค ครูทำชีตไว้นะครับก็คือมีทั้งหมดประมาณนี้ ยี่สิบสอง ข้อตรงนี้นะครับก็ถือว่าจบเรียบร้อยแล้วกับการลุยโจทย์แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นแบบฝึกหัดที่มอบให้นะครับก็จะมีโจทย์ลักษณะต่างๆทำลักษณะวิธรรมลักษณะนี้ด้วยนะครับแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำส่งครูนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับใน part นี้นะครับในเรื่องลิมิตของลำดับจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับลองย้อนกลับไปดูดีๆก็คือ เราจะเป็นการพิจารณาแค่ว่าลำดับเนี่ยลำดับมันเป็นอนันต์ไม่จำเป็นต้องเป็นลำดับเลขคณิตเลขาคณิตลำดับพวกนั้นลำดับทุกลำดับเลยสามารถเขียนออกมาได้แล้วพิจารณาต่อว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออกพิจารณาต่อว่ามันเข้าใกล้ค่าคงที่ใดไหมเข้าใกล้ก็ตอบว่ามีลิมิตถ้าไม่เข้าใกล้ก็ไม่มีลิมิตถูกไหมมีอยู่แค่นี้เองครับเรื่องของเรื่องมีอยู่แค่นี้ทั้งบทเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อใน part ต่อไปนะครับใน ในเรื่อง อนุกรมอนันต์อนุกรมอนันต์โอเคครับลิมิตของลำดับก็จบแต่เพียงเท่านี้นั่นเองนะครับสวัสดีครับ